ครับสำหรับใน บทนี้ครับจะเป็นงานเขียนโปรแกรมอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นจาก DHT11 ด้วยภาษา C นะครับ หลังจากเรื่องแรกนะครับที่เราได้ทำการประกอบ DHT11 เข้ากับ โหนด MCU เลยครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ 1 สาย Micro USB ครับ เราก็ทำการนำสาย Micro USB ครับทำการเสียบเข้าไปที่บอร์ดนะครับ นะครับ พยายามเสียบให้ตรงขั้ว ครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ทำการเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับ ครับหลังจากที่เราได้ นำสายไมโคร USB เชื่อมต่อเข้าคอมพิวเตอร์แล้วนะครับทีนี้เราจะมาทำการเขียนโปรแกรม แสดงค่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิวัดความชื้นนะครับ ด้วย DHT11 ครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการเขียนโปรแกรมเราต้องลง driver ของ Node MCU ก่อนนะครับ โดยที่ เราต้องไปทำการดาวน์โหลดจากเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งผมได้เตรียมไว้ให้แล้ว นะครับ ให้เราเข้าไปทำการดาวน์โหลดนะครับ ครับให้เรากดดาวน์โหลดมาเลยครับ ครับ ครับ นี่ครับ ไฟล์ก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งแต่ผมได้โหลดไว้ก่อนแล้วนะครับ ให้เราทำการ คลายไฟล์ออกมาครับ คลายไฟล์ ครับแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เลยครับ หลังจากนั้นให้เข้าที่ Setup นะครับ แล้วก็กด Install กดโอเคเลยครับแล้วก็ออก นะครับทีนี้เราจะมาเริ่ม ทำการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยที่เข้าไปที่โปรแกรม Arduino IDE นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไฟล์ไปที่ไฟล์แล้วก็ new นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายก่อนครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่ example นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนเราจะเจอหัวข้อ DHT Sensor Library นะครับ ให้เราเลือกไปที่ DHT Tester ครับ นี่คือส่วนโค้ดโปรแกรมนะครับ สิ่งที่เราต้องแก้เนี่ย จะมีอยู่ 2 จุดนะครับ คือจุดที่ 1 นะครับ ก็คือ จุดนี้ครับ Sharp Define DHT pin 2 ซึ่งในการต่อของเราเนี่ย เราได้เสียบขา Data เป็นขา DC ใช่ไหมครับ ให้เราเปลี่ยนครับ จากเลข 2 เนี่ย ให้พิมพ์เป็น D โทษนะครับ ให้เป็น D DC ครับ แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่ง เราจะสังเกตว่าบรรทัดนี้ DHT type จะเป็น DHT 22 ซึ่งจริงๆแล้วเราจะใช้ DHT 11 ใช่ไหมครับ ซึ่งในที่นี้ให้เรา sharp ใส่สัญลักษณ์ sharp 2 ตัวปิด แล้วเราลบ sharp ตรงบรรทัด DHT 11 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น ให้เราไปที่ Tool ครับ ตรงหัวข้อบอร์ด ให้เราเลือก ESP826 บอร์ดนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Node MCU 1.0 นะครับ เราก็เลือกครับ ทีนี้ไปที่ Tool อีกครับ แล้วไปที่ Port ซึ่งเวลาเราเสียบบอร์ด Arduino เข้า USB เนี่ย มันก็จะมีพอร์ตขึ้นนะครับ มันจะแสดงว่าพอร์ตเราเป็นพอร์ตที่เท่าไหร่ครับ สมมุติว่าในที่นี้เป็น COM 3ให้เราเลือกเป็นที่ COM 3นะครับ ครับ ทุกครั้งในการอัปโหลดโปรแกรมเนี่ย เราต้องมาเช็คเสมอนะครับว่าเราใช้บอร์ดถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็พอร์ตถูกต้องไหมนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการกดอัปโหลดนะครับ หลังจากนั้นให้เราสังเกตว่าบอร์ดเนี่ยจะมีไฟสีฟ้ากระพริบนะครับ ซึ่งนั่นก็คือบอร์ดได้ทำการอัปโหลดลงไปครับ ทีนี้ให้เราสังเกตจุดตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะทำการดาวน์โหลดครับ อาจจะรอไปไม่นานครับ นี่ครับ เมื่อขึ้น Done Uploading ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำอะแดปเตอร์ 5 โวลต์นะครับ มาเสียบที่บอร์ดขยายของ Arduino โทษนะครับ บอร์ดขยายของ Node MCU นะครับ เพื่อที่จะให้มีไฟเลี้ยงไปยัง DHT11 นะครับ เมื่อเราเสียบเสร็จแล้วนะครับ เรามาทดสอบดูนะครับว่าค่าอุณหภูมิและความชื้นมาไหม โดยที่ให้เรามากดตรง Serial Monitor ที่อยู่ด้านขวาของจอนะครับ Serial Monitor ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ทำการกดเข้าไปนะครับ ค่าอุณหภูมิและความชื้นก็จะออกมาแล้วนะครับ บางตัวอย่างหรือบาง Serial Monitor บางครั้งให้เราสังเกตตรงแถบนี้นะครับ บางครั้งก็จะเป็น 9,600 สมมุติว่าถ้าเราอัปโหลดแล้ว แล้วมาเปิด Serial Monitor มันจะเป็นเลข 115200 นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น 9,600 นะครับ ค่าก็จะมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นค่าอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ครับ นี่ครับคือการเขียนโปรแกรมแสดงค่าอุณหภูมิและความชื้นครับ